สวัสดีครับทุกคน ถึงเวลาของเชฟตัวจริงแล้ว จริงๆผมอยากเป็นเชฟอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าติดที่ผมทำอาหารไม่เก่ง ทำได้แต่ว่าทำง่ายๆ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะประมาณนั้น ยินดีต้อนรับ สู่การนะฮะ การทำอาหารที่คุณรัก เราคือคุณมีหน้าที่เป็นดีไซน์ แล้วเป็น master chef โอ้ ได้เลย คืออะไร <laughs> เราเป็น master chef ที่คอยดีไซน์อาหารใช่ไหม โอเค เอาล่ะ ความฝันของคุณก็คือ เป็นซาชิมิ อ๋อ ร้านเรสตอรองทำอาหารเป็นซูชิในรีสอร์ทได้เลย อันดับแรกดูเมนูเนาะว่าทำอะไร โอเคครับ หั่นแซลมอน ผมนี่หั่นแบบรัวๆ โอเคผ่าน หั่นเนื้อรอไว้ หั่นเนื้อรอไว้ กินอะไร กินอะไรพ่อหนุ่ม กินอะไรพ่อหนุ่ม อยากกินกินไปเลย โอเค โอเค เอาไป เอาไปครับ โอ้ อยากกินชา เอาจัดไปดี นี่คืออะไรอะ นู่นนี่นั่นอะไร อยากกินชา เอาได้ ไม่มีปัญหา โอ้ เอาไปเลยครับ ผมนี่เชฟตัวตึงมือฉมัง โอ้ ผ่านแล้ว ภารกิจผ่านไปเรียบร้อยเนาะ เป็นเชฟซูชิ เอาจริงๆพูดถึงซูชิเนาะ ก็อยากกินเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็อยากกินแต่จริงๆถ้าเลือกได้อยากกินราเมนมากกว่า ผมเป็นคนชอบกินราเมนมาก โอ้ กินชาเหรอได้เลย หนูน้อย อ๋อ พ่อหนุ่มอยากกินอะไร อ๋อ อยากกินชา อ่ะจัดไป อยากมีเข็มเพิ่มอ่ะ มันช้าไป เอาชารอแป๊บนึงเด้อ อ่ะ เอาไป ออกจัดไปจ้า กินอะไรครับ สาวสวย โอ้โห ผมไม่ได้เตรียมไว้แต่ไม่เป็นไร ผมมีให้ครับ ก็จัดไปเลย ผ่านเรียบร้อย ไม่ยาก ไม่ยาก ปึ๊บได้มาอีกหนึ่งกุญแจ 2กุญแจ เปิดกล่องของขวัญได้ อ่ะ เปิดเลย ได้10เพชรนะ แล้วกล่องกุญแจที่1เปิดได้ไหม ไม่ได้ ด่าน3 นี่คืออะไรอ่ะ อัปเกรด อัปเกรดดิ0บาท อัปเกรดอยู่แล้ว0บาท โอ้โห ตังค์ ตอนนี้คือเราไม่มีตังค์ คือตังเราอัปเกรดไม่ได้นะ รับของหน่อยดีกว่าเผื่อมีอะไร New version มีเวอร์ชันใหม่มาแล้ว โอ้ภาษาดูให้ ว่ามีภาษาไทยไหมคือไม่มีนะ ภาษาไทยคือยังไม่มี แต่ภาษาอิตาลีมีอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่คืออะไรบ้าง นี่ก็คือเติมเกมเนาะ อยากเติมอะไรเต็มที่ เอาเลย มี login เฟซด้วยเนาะ น่าจะได้ของอะไรพวกนี้ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่เอาละกัน นี่แบบธรรมดา ไปลุย อันที่สองคืออะไรอ่ะ คืออะไรยังไม่แน่ใจ ต้องเล่นให้มัน unlock ก่อน โอเคครับ นี่เราอัปเกรดมาแล้วหน่อยหนึ่ง ตังค์ยังไม่มีอ่ะดิ รอไปก่อนแล้วกัน ไปด่าน3บางทีเราอาจจะ อ๋อ ต้องทำ11 เมนูได้เลย โอ้โห เชฟ ผมมาเชฟตัวจริง ปึ๊บ อยากกินอะไรครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ อ้อชาไปเลยครับ จัดไป แหม คุณชอบกินคู่กับอะไร ซอส เอ้ย แย่แล้ว เผื่อทำ โอ้ อันนี้เราผมกดไปแล้ว คือแบบคุณไม่ทันสอนหรอก ผมนี่เชฟมือฉมัง ว่าไงสาวน้อยอยากกินอะไรจ๊ะ เอาประจัดไปเลย ได้ตามสั่งเลยจ้า พร้อมขายครับผม กินแค่ชาเหรอ คนเมื่อกี้ ได้ทำไม60 บาท โอเค ให้ผมอัปเกรดนี่ใช่ไหมล่ะ จัดไป นี่บางทีก็จะอัปเกรดอะไรขึ้นมาเพิ่มขึ้นก็ไม่รู้ ต่อไปเขาอยากให้เราอัปเกรดนี่เหรอ 500 เลยนะ ก็ได้ไม่มีปัญหา ว้าว กล่องล่างสุด ต้องใช้15กุญแจ ไป ลุยด่านต่อไป ลุย ให้ได้เงิน60เหรอ จัด ได้เลย รับไปเลยจ้า โอ้โห เอาแค่ชาเนี่ยนะ เอารับไป เอากินเยอะๆหน่อยดิ มันต้องอย่างนี้ คนมันมาช้ามากเลย <laughs> ลูกค้า ลูกค้าครับ มาหน่อยครับ อยากขาย อยากขาย อยากขายครับ อยากขาย เราไม่ขายอย่างอื่นเลยเหรอ ขายแค่ซาชิมิอย่างเดียว ออกเขียวขาวไป ปึ๊บ เอาอะไรอ่ะ เอาน้องเขียวไป ผ่านครับ ไม่ยาก ไม่ยาก ต้องบอกเลยว่าผมนี่เชฟตัวจริง โอเค ด่าน5 ลุย เก็บตังค์ให้ได้ 65 บาท อ่ะได้ อู้ มีโชยุด้วย ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เชฟกำลังทำพันให้ เชฟกำลังทำ เชฟกำลังทำ อ๋อ ต้องใส่ก่อน อ๋อ ต้องเสิร์ฟ2อย่างเลย ทีนี้มึนเลย ทีนี้ ปึ๊บ เสิร์ฟครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เราอย่าเพิ่งปรุงเลยดีกว่า ตอนนี้ เพราะว่าถ้าปรุงแล้วเนี่ย มันใส่น้ำจิ้มยาก ว่าไงครับ สาวน้อย เอาอาหารไปเลย โอ้ คืออะไร เฮ้ย เอาไป เอาไป คอมโบไม่ติดนะฮะ อยากกินอะไรเอ่ย เอาจัดไปดี ได้75 บาท รวยๆโกโก้ เงินเราได้น้อยมาก โอเค สั่นไป สั่นไป เนี่ยเขาบอกให้เราอัปเกรด เขียงเหรอ ซูชิ อ๋อ ให้ได้เงินมากขึ้น นี่เขาแนะนำเหมือนกัน ตอนนี้ก่อนละกัน เงินเราถึง 1 นาทีก็เล่นด่านหนึ่งก็น่าจะได้พอดีเนาะ เพ ลุย เราได้เท่าไหร่ 85 บาท โอ้ได้เลยจ้า โอ้ คุณกินแค่เนี้ย ก็จัดไปเลยจ้า อะไรเอ่ย พอหนุ่ม เอา ของดีจัดไปเลย ตัวนี้ไม่กินน้ำจิ้มเนาะ ทีนี้เอาอะไรจ้าสาว เอาชาเขียวไปอันนี้ โอเค แล้วก็ธรรมดาหนึ่ง เฮ้ย อะไร อะไร มีส่งสายตากันด้วย ผมรู้ว่าผมนี่เป็นเชฟตัวจริง ชาเขียว <laughs> ชาเขียวเฉย วาซาบิ ไอชมพูนี่คืออะไรอะ หวานเย็นเหรอ เอาหวานเย็น หวานเย็นไปเลย โอ้ย สนจุ๊บด้วย รับไป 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 ชากันลาวนะฮะ เมื่อกี้ส่งชากันลาวไปให้ โอเค ไป ลุย โอเคครับ อยากกินอะไรเอ่ย เขียว ชาเขียวครับอันนี้ จัดไป หวานเย็นเอาไปกินเลยครับ เมนูสุดท้ายของคุณ อ้าว กำลังจะทำให้กินเลย <laughs> นั่นนี่ซะก่อน โอเค เอต้าโบนัส คืออะไร พี่หมู ไม่มีอะไร โอเค อัปเกรดได้อีกครับ 150 ปึ๊บ รอสักหนึ่ง อ๋อ มีของให้เก็บด้วย นี่ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร มีแค่ new version ดูวิดีโอแบบสเต็ปเนาะ คุณจะได้เพชรกับหัวใจ Infinity ไม่รู้ว่ามาทำอะไร ด่านใหม่เนาะ ต้องหากุญแจไปเรื่อยๆก่อน โอเค ไปไปไป พร้อมลุย เก็บหัวใจเหรอ หัวใจคือยังไง โอ้โห สับไว อ๋อ คือต้องให้ได้ทำให้ไว โอเค โอเค ความไวเป็นของปีศาจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ต้องห่วงครับ เชฟคนนี้เขาไวมาก อยากกินอะไรครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ทำดี สมใจปรารถนา อุ๊ย รับรองคุณลูกค้าชอบแน่นอนฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ รับไปเลย โอ้ รับไป เฮ้ย อันนี้คืออะไร ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ให้ นี่คืออะไรอ่ะ ชาเขียว โอเค ไป จัดไป เรียบร้อย ผ่านไปอีกหนึ่ง เจ้าหมูจอมซนเราก็ใกล้เต็มแล้ว อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ ขอเล่นก่อน ขอเล่นก่อน อันนี้ถ้าหมดเราก่อนเต็มเนี่ยเราได้อะไร คุณได้เวลามาทำอะไรไม่รู้ อะไรคือ Subscribe อ๋อ Subscribe Gift Code คืออะไรไม่รู้ งง เล่นสเต็ปไปเก็บไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะได้เพชร อ๋อ ก็ค่อนข้างแจกเพชรนะ แต่ไม่รู้ว่าเพชรเอามาทำอะไรอะดิ หรือว่ามันแบบเอาไว้แบบตอนอัปเกรดเราไม่มีตังค์ อ๋อ นี่ไงจริงด้วย ใช้เพชรเพิ่มได้ นี่ได้จานมาเพิ่ม4อัน อันนี้คือของสำคัญที่เราควรรีบอัพเนาะ โอเค งั้นวันนี้ เชฟ คนเก่งของอย่างเราก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนละกัน โอ้ด่านต่อไปราเมงด้วย อยากทำมากเลย พูดถึงราเมง ผมไปฝึกทำราเมงดีกว่า ไปเดี๋ยวไปหาแก้สูตรแป๊บ ทำกินเองที่บ้านนะ เพราะว่า หาซื้อแล้วมันไกลอ่ะ บ้านผมไม่ได้อยู่ในตัวเมืองสักเท่าไหร่ โอเค วันนี้ไว้แค่นี้แล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย